ไอ้หนูเพิ่งจะเช็ดขนหมดเนี่ย ลงไปก่อนลูกโอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอทำงานก่อนค่ะ อันนี้นะครับคือเก้าอี้ Bewell Enlift Plus นะครับผมเป็นเก้าอี้สำหรับคนขี้ร้อนอย่างผมนะครับผมเป็นคนที่โคตรขี้ร้อนเลยนะฮะเวลานั่งทำงานบ้านเนี่ยนะครับผมเราก็ ไม่อยากที่จะเปิดแอร์ตลอดเวลามันเปลืองไฟไอ้เด็ก มันเปลืองไฟนะครับผมเราก็เลยมีนวัตกรรมตัวนี้อยากจะมาให้ดูกันเป็นของ Bewell นะครับผมขอโทษทาง Bewell ด้วยขนแมวจะเยอะหน่อยนะฮะโดยเก้าอี้พวกเนี้ยเก้าอี้ Ergonomic ครับ เราเห็นทุกตัวและยุคนี้นะครับจะเป็นหลังตะข่ายหมดเลยแต่ตัวนี้จะเป็น Ice Mesh Blanket มันจะเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ให้ความรู้สึกเย็นตั้งแต่สัมผัสแรกนะครับนึกไม่ออกนึกถึงเวลาใส่เสื้อกีฬาเวลาที่เราใส่เสื้อกีฬาแล้วไปวิ่งไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยแล้วเหงื่อมันออกครับสักแป๊บหนึ่งเราจะรู้สึกแบบเวลาลมตีวูบมาเราจะเย็นๆอ่ะมันจะสบายอะไรอย่างนี้ อันเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับผม feel ข้างหลังเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเย็นสบายมากตรงนี้เป็นเทคโนโลยีของทาง Bewell เขานะฮะมันก็ทำให้นั่งทำงานได้ยาวขึ้นนะฮะนั่งได้ยาวๆนั่งได้ทั้งวันเลยใช่ไหมลูกเหมือนที่ลูกชอบไปนอนบนเนี้ยทั้งวันเลยนะฮะในบ้านมีเก้าอี้ทำงานหลายตัวแต่ลูกเลือกตัวนี้ตัวที่เป็นสีดำนะลูกแล้วสีมันก็ขนติดชัดเหลือเกินนะคะอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะแล้วตัวเนี้ยมันมี lumbar support เว้ยทุกคน ดูนะไอ้ยาอ่ะจะอยู่ก็อยู่นะครับก็คือเห็นข้างหลังนี้ป่ะ นี่ระบบดันหลังเขาเนี่ยนะครับเห็นไหมมันยกปรับระดับได้นะฮะ นี่เห็นไหมปรับสูงต่ำได้เวลายกปรับระดับด้านหลังเนี่ยนะครับผมไอตัว lumbar support เนี่ยมันทำง่ายมากก็คือเราสามารถที่จะนั่งแล้วก็ดันขึ้นได้เลยนะครับก็คือสมมุติเราจับตรงเนี้ยนะตรงข้างเอวเราเนี่ยจับแล้วก็ดัน เห็นไหมได้ยินเสียงป่ะอันนี้คือเสียงล็อกของเขานะครับผมแล้วก็ แข็งแรงนะครับล็อกเขาแข็งแรงเวลาเราจะปรับให้มันลงสุดนะครับเหมือนเดิมแล้วก็แค่ดันขึ้นสุด มันก็ลงมาแล้วนะครับผมให้มันกรึบลงไปให้มันเข้าล็อกนะครับนี่มันก็จะงัดไม่ขึ้นแล้วนะฮะซึ่งแน่นอนครับอีพวกนั่งทำงานตัดต่อนั่งทำงานนานๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะฮะ มันจะนั่งแล้วมันจะหลังโก่งนะครับมันจะนั่งแล้วมันจะอยู่เงี้ยนั่งก็จะปุ๊บอยู่เงี้ยและตัวนี้ก็จะช่วยดันหลังให้มันตึงขึ้นนะครับผมขอนั่งได้ไหมคะต้องสาธิตให้คนดูดู อึ๊บ นี่ปั๊บ เนี่ยมันช่วยดันได้เยอะเลยนะและเวลาปรับเนี่ยมันก็ปรับง่ายแค่นี้เอง ผมปรับให้ดูอีกทีนะครับถึงพุงจะอ้วนนะฮะด้านข้างมีแต่ก็พอที่จะจับตรงนี้ปรับได้นะครับก็แค่แบบเนี่ยดึงขึ้นนะครับผม ปรับใหม่อ่ะให้มันลงหลังล่างสุดเลยแล้วก็ค่อยๆเอาขึ้นมา ให้มันโดนหลังล่าง ขออีก step นึงอีกกึกนึง ได้2กึกไม่เป็นไรยังสบายอยู่นี่เห็นไหมมันก็จะ support หลังนะครับแบบนี้ชึบนี่ support หลังแล้วนะครับแล้วตัวนี้นะครับสำหรับคนตัวใหญ่ตัวอ้วนเนี่ยนะฮะรองรับน้ำหนักได้สูงสุด150กิโลกรัมทุกวันนี้ผม110กิโลกรัมแปลว่าผมยังมี room อีก40กิโลกรัมนะครับให้ผมกินต่อได้นะฮะแล้วผมก็ยังจะนั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้อยู่นี่แต่ก็ไม่ต้องกินให้ถึงก็ได้นะครับส่วนส่วนสูงนะครับรับได้สูงสุดที่190เซนติเมตรนะครับส่วนสูงน้อยสุดที่ Bewell แนะนำนะครับก็คือ160เซนนะครับผมถึงจะสามารถที่จะใช้ตัวการ support ทุกอย่างได้แบบสมคุณสมบัติแบบที่เขาให้มานะฮะนี่แล้วตรงเนี้ยมันจะเด้งๆงึดๆเห็นไหม โอ้โหสบายนะครับและอีกอย่างนะครับที่เป็นปัญหาสำหรับคนอ้วนก็คือว่าช่วงตรงนี้ขยับให้ดูนี่ฮะช่วงต้นขานะครับมันจะไปไม่ถึงเข่าง่ายมากเลยครับจะมีปุ่มเลื่อนเบาะอยู่ตรงนี้นี่กดปั๊บลงไปแล้วก็เห็นป่ะแล้วเราก็ดันตัวขึ้นมาโอ้โหเนี่ย มันจะถึงเห็นป่ะเห็นขอบตรงนี้ป่ะนี่มันจะถึงตรงข้อพับพอดีเชี่ยนั่งสบายนะครับผมจะทำงานเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรได้ทั้งวันนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นอาร์มปรับแขน นะครับผมใช้วิธีการบีบตรงนี้ จะมีปุ่มบีบตรงนี้ แข็งแรงดีครับผมตัวเนี้ยจะหมุนได้เล็กน้อยนะครับ อีกจุดหนึ่งครับบางทีเราติดพันอยู่หน้าคอมฮะทำงานเสร็จเราอยากเปิดดู Netflix หน้าคอมเลยอยากนอนดูสบายๆนี่ฮะผมต้องถอยให้ดูนะครับคุณจะเห็นแผ่นดำๆข้างใต้นี้มันคืออะไรมันเอาไว้ทำแบบนี้ครับ ดึงออกมาตรงๆแล้วก็ปั๊บ อย่างกับที่นั่ง First Class นะครับผมให้คุณได้นั่งทำงานสบายๆหรือว่าจะเอนนอนดูหนังก็ได้นะฮะจะเห็นว่าตอนนี้น้องส้มปล่อยเริ่มจะมาทวงที่นอนของเธอคืนแล้วส่วนพนักพิงนะครับจะมีความหนืดสูงมากก็คือว่าผมสามารถที่จะทิ้งน้ำหนักตัวไปได้เลยโดยที่พนักพิงจะยังอยู่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่เงิบนะฮะซึ่งเราก็สามารถที่จะดันลงไปเลยก็ได้สมมติประมาณนี้กำลังสบายเราปรับมันขึ้นล็อกแล้วแล้วก็ขาพาดนี่นอนดู Netflix ในคอมโคตรชิลนะครับผมทีวีก็มีนะฮะแต่ว่าชอบดูในคอมมากกว่านะครับก็นั่งทำงานไปตรงนี้นะฮะแล้วก็หลับไปได้เลยนะครับส่วนปุ่มอีกอันนึงครับตรงนี้ก็คือเป็นการปรับสูงต่ำเบาะเห็นไหม สูงสุดได้เท่าไหร่นี่ประมาณนี้ครับอันนี้คือสูงสุด สูงสุดประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้สูงมากนะครับตัวพนักพิงที่หัวตรงนี้ก็ปรับได้นะครับสามารถที่จะม้วนขึ้นลงได้นะฮะแล้วก็ดึงขึ้นได้แล้วก็ปรับระดับได้นะครับผม เห็นไหม ใช้ง่ายครับ คุณไม่ต้องลุกขึ้นจากเก้าอี้เลยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าผมลองเล่นไอตัวปั๊มนะฮะ ปรับสูงต่ำของเขาเนี่ย ตัวนี้เป็นคลาส 4 Gas Lift นะครับ ทดสอบความแข็งแรงมาแล้วกว่า 100,000 ครั้ง ฉะนั้นที่เขารับประกันว่าต่อให้คุณหนัก 150 กิโลกรัมแล้วมานั่งมันก็ไม่เสียไม่พังแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมปรับเล่นได้จื้อนี่ ปรับสูงๆ คนดูจะได้เห็นชัดๆ ในส่วนของเบาะรองนั่งนะครับ อันเนี้ยไม่ใช่ Memory Foam มันล้ำกว่านั้นครับ มันเรียกว่า Ergonomic Mold Foam Seat นะฮะ มันจะมีการเว้าเห็นปะ มันจะมีนูนตรงนี้เพื่อรับกับต้นขาของเรา นี่เป็นรูปแบบว่าบั้นท้ายแล้วก็ต้นขาเราเนี่ยเว้าเข้ามาทำให้ตัวเนี้ยสามารถที่จะรับสรีระเราได้ดีแล้วก็นั่งสบายมากนะฮะ นี่ผมให้ดูดีไซน์รอบๆก่อนนะครับผมเผื่อคุณดูจะได้ตัดสินใจว่าถ้ามันเข้าไปตั้งในบ้านคุณเนี่ยมันจะเหมาะไหมเข้าไหมนะครับ ถ้าสีดำไม่ชอบสีขาวก็มีให้ซื้อนะครับ มีทั้งขาวทั้งดำเลยก็แล้วแต่จะเลือกใช้กันนะครับ ทีนี้ครับตัวนี้มีจุดสังเกตไหมมีครับมีอยู่ 2 จุดที่ผมรู้สึกได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ด้วยสรีระของผมเองด้วยแหละ อาจจะไม่เข้ากับหัวหมอนอันนี้ หัวหมอนเนี่ยนะครับ มันปรับขึ้นลงได้ใช่ปะ แล้วก็หมุนได้ใช่ไหมแต่ผมอยากให้แบบว่ามันสามารถที่จะปรับเป็นแนว vertical เข้าไปได้อีกอะเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีหลังที่หนานะฮะพอหลังหนาเนี่ยนะครับผมเวลาเอนไปต่อให้เราเอนเต็มเนี่ยนะครับ หัวมันไม่ถึงนะครับ หัวมันไม่ถึง มันก็อาจจะมีอาการแบบว่าปวดคอได้บ้าง แล้วก็อยากให้เก้าอี้นะครับมีการ support คอที่มากขึ้น โอเค อย่างที่ผมบอกไปว่าหลังเนี่ยนะครับ เย็นเย็นมาก เย็นแบบเย็นกว่าทุกตัวที่เคยนั่งมา แต่พอไอตัวข้างล่างมันเป็นโฟมเนี่ยนะครับผมมันกลายเป็นร้อนตรงนี้แทน มันก็แลกกันมานะฮะแลกกันมากับได้นั่งสบาย ได้นั่งบนโฟมดีๆที่มัน support แบบว่าช่วงก้นช่วงบั้นท้ายเราเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องงานหมอนรองกระดูกแล้วนะอันเนี้ย ฉะนั้นแบบว่าก็ต้องแลกกันมานะครับผมหลังเย็นแต่ว่าข้างล่างก็อ่ะนั่งสบายอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะมีอุ่นๆบ้างนะครับผมทีนี้เก้าอี้ตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ประกันแค่แบบว่า 6 เดือนปีนึงเหมือนเก้าอี้จีนอะไรอย่างงี้นะฮะตัวนี้รับประกัน 3 ปีนะครับผมนานนะ 3 ปีซื้อตัวเดียวใช้กันยาวๆนั่งกันสบายๆเลยนะครับรับประกันตัวโช้คแล้วก็ตัวฐานแล้วก็ตัวล้อนะฮะก็ถือว่าให้ความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับแบรนด์ Bewell นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝาก Bewell กันไว้ด้วย Bewell Enlift Plus ฮะสวัสดีครับ